แบบ ร่มรื่นมากๆครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็จะตกแต่งด้วย โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นขบวนตุกๆนะท่านผู้ชมนะท่องเที่ยวครับ ชาวยุโรปครับผมนะ เริ่มมาเช็คอินบริ สวัสดีครับสบายดีสบายดีทุกท่านครับตอนนี้บอมกะ มายืนอยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะครับท่านผู้ชมครับพามาเบิ่งบรรยากาศช่วงเวลากลางคืนครับผมนะ บรรยากาศบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับผมนะ ปาดครับเปิดไพ่เป็นแสงสีทองนะครับผมนะ มาดูมุมนี้ครับผม ปาดครับ ผมกะบรรยายบอกเคยถึกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า เห็นแล้วก็แบบสวยงามมากๆครับผม โอ้ยนี่ครับเวลากลางคืนนะครับผมนะ มันจะเปิดแบบ แสง ไฟในแบบสุดยอดมากๆครับผม ไปเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศเด้อครับ นี่จะเป็น สนามหญ้าท่านผู้ชมนะเวลากลางคืนนี่ก็แบบ สามารถมานั่งเล่นหรือว่าชมวิว ตรงหน้าวัด พระแก้วได้นะครับท่านผู้ชมครับเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามหลวงนะครับคนนะอันนี้ก็จะเป็น น้ำพุเนาะ ครับ พาดูฝั่งนี้ครับผม บรรยากาศแบบ ร่มรื่นมากๆครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็จะตกแต่งด้วย ดอกไม้หรือต้นไม้นะครับผมนะส่วนมากจะเห็นเยอะที่สุดก็จะเป็นต้นมะขามนะครับผมนะ ที่เพิ่นมาตกแต่งเนาะ สวยงามสวยงามครับ ฝั่งนู้นไปก็จะเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับผู้ชมนะอ้อมกะ มาถ่าย บรรยากาศกลางคืน อาจจะเป็นคลิปที่2นะครับที่บอมมาเนาะ ตอนแรกก็มากับเบาศูนย์นะครับผมนะแต่ตอนนี้ก็ มากับเบาศูนย์อีกรอบนึงครับผม ปาดท่านผู้ชม ดูครับ บอกเลยว่างดงามดังสวงสวรรค์นะท่านผู้ชมนะ แบบสีทองแบบเหลืองอร่ามมากๆครับผม นี่เพิ่น อาจจะยังบ่เปิดไฟเบิดนะคุณผู้ชมนะ แต่เปิดไฟเบิดนี่แบบสวย จริงๆนะท่านผู้ชมนะ อ้อมยางมาแต่มุมนู้นครับ น่าจะไปสิ้นสุดนู่นแหละครับ กระทรวงกลาโหมแล้วก็ยาวไปตรงที่ วัดโพธิ์ครับผมนะ เข้ามาใกล้แบบสวยครับ ปกติเพิ่นจะเปิดไฟนะครับ เป็นหลอดไฟเนาะ ตรงต้นมะขามครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอาจจะบ่ได้เปิดนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นขบวนตุ๊กๆ นะท่านผู้ชมนะ คือแบบเยอะมากๆ ครับนะ ครับผม ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่จะเป็นขบวนตุ๊กๆ นี่แหละครับ เอกลักษณ์ของเมืองไทยนะท่านผู้ชมนะ ที่ต่างชาติเพิ่นชอบมากๆ ครับผม ครับ โอ้โห เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมนะ ที่เพิ่นมาถ่ายรูปหรือว่าสิมาเช็คอินตรงที่หน้าวัดพระแก้วบริเวณนี้นะครับผมนะ เยอะมากๆ ครับ แบบแสงสีเสียงคือแบบสวยมากๆ อันนี้เนาะ ไปแล้วบ่ นี่ก็จะเป็นขบวนตุ๊กๆ นะครับ ที่แบบนำชาวต่างชาติมาบริเวณนี้ครับผม โอ้โห เยอะครับ ยาวไปถึงนู้นครับ นี่ครับ ถนนสนามหลวงครับผม โอ้โห แล้วก็จะเป็นตุ๊กๆ ครับ ป๊อด อ้อมที่แล้วก็คือแบบทึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ สวยงามมากๆ ดูครับ ต่างชาติแบบหลงใหลเมืองไทยเพราะที่นี่ครับ ว้าดครับผมนะ นี่คือตุ๊กๆ ครับผม โอ้โห ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวครับที่เพิ่นมาถ่ายรูปบริเวณนี้นะครับผมนะ เยอะมากๆ ครับ ดูครับผม ว้าว เดี๋ยวมาให้ดูมุมนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับ ชาวยุโรปครับผมนะ เปิดมาเช็คอินบริเวณนี้ครับผมนะ โอ้โห เยอะเยอะครับ วันนี้เยอะมากๆ ครับผม อ๋อ นี่ก็เป็นรถเจ้าหน้าที่นะครับที่เพิ่นมาจอด รักษาความปลอดภัยทุกคนนะตุ๊กๆก็ยาวไปมันนู่นเลยครับผมนะ ได้มากับบอศูนย์ครับผม นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับผมที่เพิ่นมาเป็นกลุ่มครับ มาจุดบริเวณนี้ครับผมนะ มาถ่ายรูปบริเวณนี้ก็แบบ สวยงามจริงๆนะท่านผู้ชมครับ มองเห็นแล้วก็ คือแบบอึ้งเลยนะผมนะนี่เลยครับเพิ่นถ่ายรูปแล้วเพิ่นก็ จะ ขึ้นรถตุ๊กๆแล้วก็ นำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมเนาะที่ เที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหเมืองไทยครับผม ไปแล้วนะครับนี่คือแบบนักท่องเที่ยวที่แบบ เยอะจริงๆนะท่านผู้ชมนะคือแบบ เป็นขบวนเลยครับผม นี่ก็จะเป็นขบวนตุ๊กๆนะครับ ไปแล้วครับมีขบวนหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่แหละบอมกับผ้ามาอัปเดตเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะนู่นไปแล้วครับ ขบวนนี้ก็ นักท่องเที่ยวคนกา คือแบบนั่นเลยแหละครับ ต่อแถวยาวไปนู่นเลยท่านผู้ชมครับ ดูครับ ไกลมากๆครับผมนะดูครับโอ้โห ครับนักท่องเที่ยวบันกา ติดใจรถตุ๊กๆครับ เอกลักษณ์ของเมืองไทยมาเมืองไทยก็ต้อง นั่งรถตุ๊กๆครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ แบบ สวยงามมากๆครับ ว้าว เดี๋ยวเพิ่นก็จะตั้งขบวนนะทุกคนนะจะพานักท่องเที่ยว ขับรถตุ๊กๆวน หน้าวัดพระแก้วตรงที่สนามหลวงนะครับผมนะ โอ้โห ครับ ตัดภาพมาฝั่งนี้ทุกคนนะหลังจากที่อ้อม ถ่ายมุมนู้นแล้วก็มามุมนี้ทุกคนเมื่อกี้นี่แบบขบวนตุ๊กๆนะครับมีแบบมีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับผมนะทุกคนแบบคึกคักมากๆนะครับที่ได้เห็น เมืองไทยนะคนเนาะบริเวณนี้ก็จะเป็นหน้าท้องสนามหลวงของผมนะ สวยงามจริงๆนะครับผมนะ นู่นเลยมา อ้อมก็จะเดินตรงไปทางนี้นะครับท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็จะเป็น กระทรวงกลาโหมนะครับผมนะ มาอัปเดตช่วงเวลาค่ำคืนเนี่ยบอกเลยว่า สวยงามมากๆครับอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะ กลางเว็นอาจจะอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะกลางคืนอีก feel อีกแบบหนึ่งครับผมนะ ก็ขอเชิญชวนมานะครับผมนะ มาแล้วนะท่านผู้ชมนี่ก็คือแบบขบวนตุ๊กๆนะครับนำนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวดีอกดีใจกันใหญ่ครับผมนู่นนะ ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนู่นเลยครับเป็นแบบขบวนแบบสวยจริงๆนะครับผมเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับอ้อมก็ได้ข้ามมาฝั่งกระทรวงกลาโหมแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็น ช่วงเวลากลางคืนครับเพิ่นก็จะเปิดไฟเนาะ บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับผมนะมื้อนี้ก็จังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะท่านผู้ชมครับเนาะ อ๋อดูครับ แบบสวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ก็แบบ ปืนใหญ่นะท่านผู้ชมนะนี่เนาะก็คือแบบปืนใหญ่ที่น่าจะสมัย โบราณนะครับผมที่เพิ่นวางเรียงรายเนาะจะแสดงไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเบิ่งครับ สวยงามจริงๆเนาะ ช่วงกลาโหมยาวไปถึงนู่นนะท่านผู้ชมนะ ฝั่งเบื้องนี้ก็ จะเป็น วัดพระแก้วนะครับผมนะ เนาะอ้อมพาดูข้างหน้าก็พามาดูฝั่งเบื้อง กระทรวงกลาโหมนะครับผู้ชมนะ สวยงามจริงครับ บอกเลยครับ ทีนี้เพิ่นแบบเปิดไฟยังบ่ทันเบิดปกติเพิ่นจะเปิดนะครับผมนะแต่ที่สวยงามกว่านี้ครับเนาะ ยาวไปนู่นเนาะ ไปเดี๋ยวอ้อมกา จะได้เดินไปนู่นแล้วครับเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวกันไปนะครับผม นี่ก็ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวมองไปเดี๋ยวจะพาย่างไปข้างหน้าครับยังมีนะครับ ยังมีแบบ ภาพที่สวยงามเลยยังบ่จบนะครับผู้ชมนะ นี่ก็ภาพในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับท่านผู้ชมครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะครับผมนะ โอ้โห คือแบบสวยงามมากๆ ครับผมนะ ตัดภาพบริเวณนี้ครับ มุมนั้นก็มีครับ มุมนี้ก็มีคือกันครับ ปืนใหญ่ มุมนี้ยิ่งใหญ่ครับผม ข้างในเนาะ ที่เพิ่นจัดแสดงไว้นะท่านผู้ชมครับนะ โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวบ่าวอ้อมจะพาไปเบิ่งภาพมุมหน้า แล้วมองแบบมองมาไกลๆ นะท่านผู้ชมนะ ว่าจะอลังการส่ำใดครับผม นี่ก็เป็นอีกจุดเด่นของตรงของสนามหลวงก็คือกระทรวงกลาโหมนะท่านผู้ชมนะ เนาะ โอ้ครับ ปืนใหญ่แต่สมัยโบราณครับผมนะ ข้างในผู้ใหญ่มากๆ นะครับท่านผู้ชมนะ ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับผมนะ ตรงที่กระทรวงกลาโหมนะครับ ช่วงนี้เนาะ อ้อมจะไม่ขออ่านนะท่านผู้ชมนะครับ ให้ทุกคนอ่านเนาะ นี่ครับ ไปดูข้างหน้านะอ้อมครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ อ้อมกะจะได้จบคลิปข้างหน้าเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูภาพมุมกว้างครับผมนะ อันนี้ถ้าเพิ่นแบบเปิดไฟเบิดน่าจะสวยนะท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับ ดูสีแบบ สีทองก็บ่ทองนะครับ สีเหลืองก็บ่เหลืองครับผมชมนะ โอ้โห ดูครับ สวยจริงๆ ครับผม นี่แหละเนาะ อ้อมก็พามาชมความสวยความงามของฝั่งกระทรวงกลาโหมนะครับผมนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดพระแก้วครับเนาะ คือแบบกลางคืนนี่แตกต่างจากกลางวันเลยนะครับผม กลางวันอาจจะนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ กลางคืนอาจจะเป็นอีกฟีลหนึ่งครับผมนะ นี่แหละครับ อ้อมมาก็พามาชมความสวยความงามของเมืองไทยเด้อครับผมนะ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีครับ